เป็นแค่ความว่างนะครับเป็นแค่ความว่าง เมื่อหลุดพ้นนะครับเป็นวิมุตติญาณทัศนะนะครับก็เป็นแค่ความว่าง เป็นแค่ความว่างตลอดเลยนะครับไม่มีอะไร นะครับเป็นแค่ความว่าง ว่างจากสัญญารูปสัญญานามนะครับ ว่างจากสัญญารูปสัญญานามว่างจากสัญญา รูปว่างจากสัญญานามนะครับก็ว่างจาก การพยาบาทวิหิงสาว่างจากนิวรณ์นะครับ ว่างจากทุจริตนะครับ ว่างจากวิตกวิจารปิติสุขอุเบกขาความตั้งมั่น ว่างจาก อารมณ์ว่างจากจิต นะครับ ว่างจากความกำหนัดความเพลินพอใจอยากใคร่ นะครับ เป็นแค่ความว่างนะครับเป็นแค่ความว่างนะครับในที่สุดก็เป็นแค่ความว่าง ไม่ได้เป็นมากกว่านั้นนะครับไม่ได้เป็นน้อยกว่านี้ นะครับเป็นแค่ความว่างสุญญตาปรมานุตตรสุญญตา ในที่สุดเมื่อหลุดพ้นแล้วนะครับก็เป็นแค่ความว่างนะครับเป็นแค่ความว่าง ไม่มีอะไรที่จะต้องมีต้องเป็น นะครับ กายก็เป็นแค่ความว่างเวทนาก็เป็นแค่ความว่างจิตก็เป็นแค่ความว่างธรรมก็เป็นแค่ความว่าง นะครับธาตุ ก็เป็นแค่ความว่างขันธ์ก็เป็นแค่ความว่างอายตนะก็เป็นแค่ความว่าง นะครับ ธรรมทั้งหลายก็เป็นแค่ความว่างโลกทั้งหลายก็เป็นแค่ความว่างสังขารทั้งหลายก็เป็นแค่ความว่าง ตาหูจมูกลิ้นกายใจก็เป็นแค่ความว่างรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสธรรมารมณ์ก็เป็นแค่ความว่าง วิญญาณเวทนาสัญญาสังขารก็เป็นแค่ความว่างนะสัญญาเจตนาภาษามนสิการก็เป็นแค่ความว่าง ทุกสิ่งทุกอย่างนี่เป็นแค่ความว่างหมดไม่มีอะไรยึดอะไรนะครับไม่มีอะไร เกาะเกี่ยวกับอะไรนะไม่มีอะไรถืออะไร ไม่มีอะไรเป็นอะไร เป็นได้แค่ความว่างนะครับเป็นแค่ความว่างนะครับ เป็นแค่ความว่างตามปกตินะครับ เมื่อหลุดพ้นแล้วก็เป็นแค่ความว่างนะครับหลุดพ้นจากความเป็นตัวเป็นตนเป็นสัตว์เป็นบุคคลเป็นเราเป็นเขา ก็หลุดพ้นจากธาตุขันธ์อายตนะนี่แหละนะหลุดพ้นแล้วเป็นความว่าง ที่ไม่กำเริบนะครับเพราะว่า เมื่อเป็นความเป็นแค่ความว่างแล้วมันไม่กำเริบ นะครับไม่ยึดถือว่าเป็นเราของเราทุกอย่างเพราะเห็นความคิดเห็นจิตใจอารมณ์ความรู้สึก ที่มันเป็นทุกข์เพราะการส่งจิตออกนอก เพราะการไปสำคัญมั่นหมายถึงความเป็นสัตว์เป็นบุคคลเป็นตัวตนเป็นเราเป็นเขา นะครับ ฉะนั้นการที่เรา เป็นแค่ความว่างมันทำเลยมันก็เลย ไม่ต้องทำตัวทำใจอย่างไรนะครับไม่ต้องกังวลว่าชีวิตจะเป็นอย่างไร เพราะมันจะเป็นอย่างไรมันก็เป็นได้แค่ความว่าง ไม่ว่าความเป็นอยู่การเรียนการงานการเงิน การเป็นอยู่การกินการใช้การหาการจ่าย นะครับเมื่อระเบิดลงก็ตูมเดียวทุกอย่างก็เป็นแค่ความว่าง นิวเคลียร์ลงลูกเดียวทุกอย่างสรรพสัตว์สรรพสิ่งวัตถุธาตุวัตถุกามกิเลสกลายเป็นความว่างหมด ซึ่งสงครามเกิดขึ้น ทุกทั่วมุมโลกนะครับชีวิตคนเราก็อยู่ในสงครามเกิดมาแล้วก็เกิดแก่เจ็บตายนี่คือสงคราม เมื่อสิ้นลมหายใจหมดสติ นะครับ มันก็แค่ความว่างในอดีตในปัจจุบันและอนาคตนะครับมันแค่ความว่างทุกข์ก็แค่ความว่าง ตัณหาก็แค่ความว่างนิโรธก็แค่ความว่างมรรคก็แค่ความว่าง อนิจจังทุกขังอนัตตาก็แค่ความว่างนะครับมันเป็นแค่ความว่าง กายเวทนาจิตธรรมก็เป็นแค่ความว่างธรรมทั้งหลายเป็นแค่ความว่างเป็นแค่ความว่างนะครับแสงสีเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์เป็นแค่ความว่างมันไม่มีอะไรให้เป็นมากกว่านั้นนะครับจตาหูจมูกลิ้นกายใจก็เป็นแค่ความว่างมันไม่มีอะไรให้เป็นมากกว่านั้น เพราะสิ่งที่เราเห็นว่าเป็นรูปเป็นนามเป็นธาตุเป็นขันธ์ นะไปปรุงแต่งไปคิดนะเป็นแค่ความคิดคิดอย่างไรก็เป็นอย่างนั้นเมื่อเลิกคิดก็ไม่เป็นอะไรเพราะว่ามันเป็นแค่ความว่างนั่นเอง อะไรที่เป็นแค่ความว่างการถามตอบสนทนาการเรียนการสอนสวดสร้างเผยแพร่ปฏิบัติก็เป็นแค่ความว่างนะครับมรรคผลนิพพานก็เป็นแค่ความว่าง นะครับเป็นแค่ความว่างสรรพสัตว์ทั้งหลายคนทั้งหลายมนุษย์ทั้งหลายเทวดาพรหมมาร สรรพสัตว์ทั้งหลายเป็นแค่ความว่าง นะรูปก็ว่างนามก็ว่างเกิดดับตลอดเปลี่ยนแปลงตลอดเป็นทุกข์ตลอดอนัตตาตลอด ไม่แน่นอนนะครับ เมื่อมีวิมุตติญาณทัศนะ นะครับก็เห็นเป็นแค่ความว่างเสมอกันหมด โลกทั้งปวงเป็นแค่ความว่าง ก็เลยไม่ไปกำหนัดไม่ไปเพลินพอใจอยากใคร่ในโลกทั้งปวง นะครับโลกคืออารมณ์คือความรู้สึกนึกคิดคือธาตุขันธ์อายตนะ ทั้งที่เป็นธาตุบ้างเป็นทิพย์บ้างเป็นธรรมบ้าง ก็เป็นแค่ความว่างมันก็เลยเสมอกันหมดโลกทั้งปวงนะครับเป็นแค่ความว่าง ไม่มีอะไรเป็นอวิชชาไม่มีอะไรเป็นตัณหาไม่มีอะไรอุปทาน ไม่มีอะไรเป็นมานะเป็นทิฏฐิเขาเรียกว่าไม่เกิดกิเลส ไม่มีอะไรเป็นกิเลสเป็นสังโยชน์ไม่ถึงสังโยชน์กิเลสอุปกิเลสนะครับเพราะว่าเป็นแค่ความว่าง มันก็เลยเจ้ากันไปมันก็ไม่มีอะไรทุกอย่างมันก็เคลียร์ก็คลาย สลายในตัวมันเองสรุปในตัวมันเอง ก็เป็นแค่ความว่าง นะครับเป็นแค่ความว่างตลอดกาลนาน นะเป็นแค่ความว่าง ก็เลยไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลไม่ต้องหวั่นไหวไม่ต้องวุ่นวาย นะครับเพราะว่ามันไม่ต้อง อะไรกับอะไรเพราะมันเป็นแค่ความว่าง มันก็เลยไม่ต้องเนื่องด้วยอะไรกับอะไร จะไปชิงช่องต้องตั้งกำหนดเพ่งพิจารณาระลึก อยู่ในสิ่งใดสิ่งหนึ่ง มันก็ไม่นะครับเพราะว่ามันเป็นแค่ความว่าง มันก็เลยไม่นิมิตไม่มีเครื่องหมายไม่มีที่ตั้ง นะครับ โดยความเป็นรูปเป็นนามเป็นธาตุเป็นขันธ์เป็นอายตนะ นะครับเพราะว่ามันเป็นแค่ความว่างหมดแล้ว นะครับมันเป็นวิโมกข์ มันเป็นวิมุตติมันเป็นสุญญตา นะครับมันเป็นแค่ความว่างแค่นั้นเอง นะครับไม่ว่า ราคะโทสะโมหะวิตกศรัทธาปัญญาก็เป็นแค่ความว่างเขาเรียกจริตก็เป็นแค่ความว่างธรรมทั้งหลายก็เป็นแค่ความว่าง นะครับ เพราะว่าไม่มีอะไรให้ยึดอะไรไม่ว่าสังขารไม่ว่าธรรมไม่ว่าโลกธรรม ที่เราสมมุติอุปโลกอุปทานอุปสงค์กันนี้ก็เป็นแค่ความว่างมันเป็นชั่วคราวไม่เหมือนสิ่งที่เรียกว่าเป็นแค่ความว่างมันเป็นตลอดถาวรชั่วอนันตกาลรองรับสรรพสิ่ง นะครับรองรับมรรคผลนิพพาน รองรับความเป็นอริยเจ้าอริยสงฆ์อริยบุคคล พระพุทธเจ้านะครับพระอรหันต์ เพราะว่า ความว่างเป็นคุณสมบัติคุณธรรม นะครับ มันเป็น สิ่งที่มีอยู่แล้วนะครับแค่เป็นแค่ความว่าง นะเป็นหนึ่งเดียวกับความว่างก็เป็นแค่ความว่างไม่มีเราเป็นอะไรมีแต่ความว่างที่มันเป็นแค่ความว่างแค่นั้นเอง เป็นแค่ความว่างหาใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราก็ไม่เป็นเพียงสักว่าธาตุสิ่งที่มีอยู่ในโลกธาตุหมื่นโลกธาตุก็เป็นเพียงสักว่าธาตุ ที่ ปรุงแต่งขึ้นมาด้วยอวิชชาทางความคิด นะเป็นหลอกเป็นหลงเป็นลวงไปยึดติดไปเพลินพอใจใคร่ในธาตุในขันธ์ในวัตถุของโลกทั้งปวง ฉะนั้นเป็นแค่ความว่างก็ไม่ต้อง มีสังสารวัฏไม่ต้องมีกรรมกิริยาไม่มีการเวียนว่ายตายเกิดทางความคิดทางใจทางอารมณ์ทางความรู้สึก นะครับมันก็ วิมุตติไปวิโมกข์ไปสุญญตาไปนิพพานไป นะครับ เป็นแค่ความว่างนะครับเป็นแค่ความว่างไม่มีใครเป็นใครไม่มีใครเป็นอะไรนะครับเป็นแค่ความว่างหมดนะมันก็ทะลุทะลวงหมดเลยทุกธาตุทุกขันธ์ทุกอายตนะเป็นเพียงสักว่า นะครับ เป็นแค่ความว่างนะครับเป็นแค่ความว่าง นะครับมัน นั่นคือความจริงนะเป็นแค่ความว่างนี่เป็นความจริง แต่สิ่งที่มัน จริงปลอมๆจริงไม่แท้ก็คือมันมีสัตว์มีบุคคลมีตัวตนมีเรามีเขามีธาตุมีขันธ์มีอายตนะมีสังขารมีธรรม มันก็เลย เป็นตาข่ายของมาร เป็นกรรมบ้างกิเลสบ้างวิบากบ้างเป็นกุศลธรรมอกุศลธรรมเป็นบุญเป็นบาปเป็นดีเป็นชั่วเป็นสุขเป็นทุกข์เป็นโลกธรรมเป็นโลกวัชชะ นะสมมุติปรุงแต่งแต่งตั้งตกแต่งต่อเติม เปลี่ยนแปลงปรับปรุงไปตามความคิดของสรรพสัตว์ ช่วยกันคิดช่วยกันพูดช่วยกันทำช่วยกันปรุงแต่งผลสุดท้ายก็ช่วยกันติดข้องติดขัด นะครับมันเป็นแค่ความวุ่นวายชั่วขณะหนึ่งที่เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเหมือนกัน นะครับ แต่ก็เป็นอยู่เรื่อยๆมันก็เหนื่อยนะครับมันน่าเบื่อหน่าย ฉันเมื่อเบื่อหน่ายคลายกำหนัดหลุดพ้นนะครับก็เข้าถึงความว่างที่เป็นปรมานุตตรสุญญตา นะครับคลายกำหนัดสิ้นตัณหาสิ้นราคะโทสะโมหะ สิ้นความเพลินพอใจอยากใคร่ นะครับก็วิมุตติหลุดพ้นเบื่อหน่าย เห็นความไม่เที่ยงชังคลายดับไม่เหลือสลัดคืนเบื่อหน่ายคลายกำหนัดก็เป็นวิมุตติหลุดพ้นก็เข้าถึงความว่าง แค่เป็นแค่ความว่างแค่นั้นมันก็จบ จบอดีตปัจจุบันอนาคตจบความเวียนว่ายตายเกิดนิพพาน เป็นแค่ความว่างด้วยกันอยู่แล้วนะครับเป็นแค่ความว่างทั่วถึงอยู่แล้ว เพียงแต่ให้เกิดวิมุตติญาณทัศนะ ให้เกิดประจักษ์แจ้งในสัจธรรม คือมันเป็นแค่ความว่าง แค่นั้นนะครับ